ที่เห็นมี แฟนผู้หญิงกับผู้ชายคนเขามาจะซื้อทองแต่เขาเห็นก่อน พอเห็นปุ๊บผมก็ยืนซื้อผลไม้ตรงนี้ ผมก็เห็นผมก็เลยบอกให้ร้านผลไม้เนี่ยแจ้ง191แล้วผมก็ถ่ายรูปไว้ แล้วว่าสักพักเขาก็วิ่ง วิ่งมาทางนี้ผมนั่งอยู่พอดีผมก็ขาไปขัดเขาล้มไง แล้วเขาล้มปุ๊บ
อ๋อพี่เอาขาผลักเขาไว้เขาก็เลยล้ม
ใช่ ล้ม พอล้มปุ๊บก็มีแม่บ้านมาช่วยกันจับ
ค่ะ
แต่ว่าเขามีมีดด้วยผมไม่เห็นมีดตอนแรกอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
พี่นั่งทานข้าวอยู่
ใช่ใช่
อืมอืม แล้วที่ว่ามันกี่โมงคะ
เขาขัด ก็เพิ่งเขาเด็กเพิ่งอายุ17เองนะ
อ๋อยังวัยรุ่นอยู่เลยยังเด็กอยู่เลย
ใช่ยังเด็กอยู่เด็กอายุ17
แล้วพี่บอกไหมว่าน้องทำไมถึงทำแบบนี้
เขาไม่พูดไม่จาเลยนะ แต่สักพอเขาล้มตอนแม่บ้านช่วยจับเสร็จตำรวจก็มาจับล็อก ใส่กุญแจมือเขาไม่พูดไม่จา
ครับน้องที่เอาไปนี่เขาบอกไหมว่าเอาไปเงินไปทำอะไรครับผู้กำกับ
ก็จะเอาเงินไปคืนส่วนที่โดนโกง เขาโดนโกงเงินไป
อืม
ครับ
โดนโกงเงินไปนะครับ แล้วก็ประมาณ50,000 บาท
ครับ
ก็อยากจะเอาส่วนเนี้ยไปคืนเงินในบัญชีของตัวเอง เพื่อให้มันเท่าเดิม
อืม อืมก็เลยมาก่อเหตุ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็จับตัวได้แล้วใช่ไหมครับผู้กำกับ
เรียบร้อยแล้วครับ จับตัวได้แล้ว
อืม
เป็นเส้นหนึ่งสลึงหนึ่งสลึงประมาณ40กว่าเส้นนะครับ แล้วก็เป็น3 สลึงเนี่ยประมาณ5 เส้น แล้วก็มีแหวน2 วง นะครับ ก็โดนโกงนะฮะโดนโกงเอาเงินไปลงทุนแล้วโดนโกงไม่ได้เงินคืนนะครับเขาก็รู้สึกเสียดายก็เลยมาก่อเหตุเพื่อจะเอาทรัพย์สินตรงเนี้ยไปทดแทนเงินที่ถูกโกง
ครับช่วงที่เกิดเหตุนะครับ ผมเดินตรวจในพื้นที่นะครับผมผ่านมาตรงจุดที่หน้าร้านฟาสต์ฟู้ดนะครับ แล้วได้ยินเสียงโวยวายนะครับ ว่ามีการเหตุปล้นนะครับร้านทอง ตอนนั้นผมไม่ทราบหรอกครับว่าเป็นอาวุธอะไรหรือผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมก็พนักงานผมก็เลยต้องเตรียมอาวุธปืนก่อนนะครับพอผมวิ่งสวนมาปุ๊บเนี่ยจังหวะคนร้ายวิ่งสวนมาพอดี นะครับผมก็เลยมีการควบคุมตัวได้บริเวณหน้าลานฟาสต์ฟู้ด
คนร้ายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
นะครับผม คนร้ายเป็นผู้หญิงครับ
มากี่คนคะ
หนึ่งคน
ใช้ยานพาหนะอะไรคะ
ใช้อาวุธ เบื้องต้นสอบถามบอกว่านั่งรถเมล์มา
อ๋อนั่งรถเมล์มา
ครับ
และอาวุธที่เขามาจี้ชิงทรัพย์นี่คืออะไรคะ
เป็นอาวุธมีดทำครัวหนึ่งเล่ม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ